สวัสดี สัน
ดูลีลาซะก่อนดูลีลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะไรกับ
เป็นไรเนี่ย
โดนสิง
โรคจิตแต่หน้ามันไม่หน้ามันก็โดนสิงเหมือนจะโดนสิงจะแย่อยู่แล้วพวกเราครับขยี้
แต่
เรื่องอะไร
ก็
นี่ไงเต็มโต๊ะไปหมดเลยเต็มโต๊ะพวกเราไปหมดเลยนะครับ
ครับ
มันต้องเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆแน่ๆเลยเพราะว่ามีตุ๊กตาเต็มเลยเนี่ย
วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง
ใช่
ตุ๊กตา
ครับ ตุ๊กตาฮามีนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเอาวางที่เดิม
มาพูดถึงตุ๊กตาเราก็รู้จักกันดีแหละว่ามันคือของเล่นของเด็กๆรวมไปถึงผู้ใหญ่
ครับ อ่า
อย่างเซียนด้วยนะครับทุกวันนี้ยังเล่นตุ๊กตาอยู่เลย
อ่ะ เดี๋ยว
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะมาเล่าให้ฟังมันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดาเพราะว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอท่านผู้ชมนั้นก็คือตุ๊กตาผีนั่นเองค่ะ
หรือว่าตุ๊กตาที่
โอ้บ้า
มีอะไรบางอย่างผิดปกติ
มี something
แน่นอนนะฮะในตำนานเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเข้าฉาย
Annabelle Creation ครับเป็นภาคต้นกำเนิดว่าตุ๊กตา
อ่า
Annabelle ที่มีปัญหาตัวเนี้ยที่มีผีสิงตัวเนี้ยต้นกำเนิดมายังไง
อืม อ่า
เขาเรียกว่าผู้สร้างเดียวกันกับ Conjuring ปะ
คิดว่าเป็นทีมเดียวกันละกันเพราะว่ามันคือหนังจักรวาลเดียวกันกับ Conjuring ก็คือจะมี
อืม
Conjuring 2 ภาค
อ่า
Annabelle แล้วก็ Annabelle Creation ที่กำลังจะเข้า
อ่า อ่า
อ๋อ
แล้วก็อนาคตมีอีกครับ
อะ
The Nun แม่ชี
อ่า อ่า
อุ้ยนี่น่ากลัวนี่น่า
แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับเป็นเหมือนแบบคดีที่
อืม
สองผัวเมียวอลเลนเนี่ยที่ไปสืบคดีจัดการมานั่นเอง
อ่า เราเคยทำคลิปนี้แล้วนะครับเรามีการเล่าเรื่องรู้สึกว่าชื่อคลิปประมาณว่า based on true story ของสองคนนี้ที่เป็นแฟ้มประวัติที่เขาแบบว่าดึงเอามา
ครับ
แล้วมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับนี่น่าสนใจลองไปดูย้อนไปดูคลิปนั้นก็ได้ส่วนคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตุ๊กตาผี
ที่เป็นเน้นตุ๊กตาละกัน
มันเป็นสิ่งแทนวัตถุที่น่ากลัวมากอันหนึ่ง
ก็
มันเหมือนเด็กเหมือนคนน่ะ
คือตุ๊กตาเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือสร้างเลียนแบบสิ่งที่มีอยู่จริงณแรกเริ่ม
อ่า
แล้วมันไม่ใช่แค่เลียนแบบให้มันแบบเหมือนละรูปลักษณ์เหมือนนะบางตัวพอนอนปุ๊บหลับตา
อ่า อ่า อ่า
พอจับนั่งปุ๊บแม่งลืมตาแล้วตาแป๋วเชียโคตรน่ากลัวเอาตรงๆว่าต่อให้เป็นเด็กขนาดไหนก็ไม่ซื้อมาเล่น
และยิ่งพอพวกแบบผู้กำกับหรืออะไรเงี้ยหรือคนเขียนบทเงี้ยเห็นมุมมองตรงนี้แล้วเอาไปเขียนเติมแต่งอย่างเงี้ยโอ้โหบางทีเราเห็นตุ๊กตาอย่างที่เรากำลังคุยกันเรื่องอันนาเบลอะของจริงอะอันนาเบลไม่เท่าไหร่
โอ้ยน่ารักเลย
น่ารักแต่พอเป็นภาพยนตร์เท่านั้นแหละแหมแต่งเติมจนแบบ
นะ โหนกมาเต็มเลย
น่ากลัวมาก
คือตอนแรกเจนก็สงสัยนะดูหนังเอ้ยทำไมคนมันถึงผลิตตุ๊กตาที่แบบหน้าตารูปร่างแบบนี้ออกมาวะแล้วใครมันจะไปซื้อเล่นแต่ว่าคนในหนังก็ดันซื้อไงก็ดันเอามาเล่นไง
รสนิยมไงรสนิยมรสนิยม
ไม่และอีกอย่างตุ๊กตาแบบนี้นะครับในเรื่องเล่าหรือประวัติศาสตร์ที่สร้างมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในยุคสมัยนั้นการพัฒนาหรือการสร้างเนี่ยมันยังไม่มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้การสร้างให้สมจริงมันก็ยากเขาก็ต้องใช้วัตถุหล่อบ้างละอะไรบ้างละพอตานี้เวลามันละลายหรือร้อนเนี่ยมันจะเหมือนผิวคนในนี่ไง
ครับ
อ๋อ
มันก็เลยจินตนาการกันไปนะครับโอเค
ครับ ก็มาพูดถึงเรื่องแอนนาเบลกันก่อนดีกว่านะครับ
อืม
ได้
ตุ๊กตาผีที่เรียกได้ว่า คนรู้จักเยอะที่สุดแล้วแหละ ง่ายๆนะครับในปี 1970เนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ไปซื้อตุ๊กตาแอนนาเบลเนี่ยมาจากร้านขายของเก่า
อ๋
อืม
เอาง่ายๆก็คือซื้อมาให้ลูกกันแหละ
อ อ่
ครับ
ลูกสาวก็คือดอนน่าเป็น
า
ครับ
นักศึกษาพยาบาลก็เหมือนไปอยู่หอ
อืม
อ๋อ
มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเลจจี้แล้วเหมือนแบบระหว่างก็ใช้ชีวิตกันไปปกตินะครับตุ๊กตาก็อยู่ในห้อง
ครับ อืม
แล้วเหมือนก็เริ่มสังเกตกันนะครับว่าแบบเฮ้ย ตุ๊กตามันแบบ ตอนเช้าวางไว้ตรงนั้นนี่หว่า
อืม
ตอนเช้าวางสมมติวางไว้บนหัวนอน
อืม
ตอนเย็นกลับมาปุ๊บ
กลับมาไปเรียนกลับมาปุ๊บอ้าวมันลงมาอยู่บนครัวหรือบนโต๊ะหนักข้อขึ้นครับก็เลยมีเรื่องแบบเอากระดาษ
ครับ
เขียนข้อความ
อา
help ช่วย
โอ
อา
ด้วย
้
อา
กระดาษมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีแบบ help อีกคนหนึ่งลู
อา
ก็เหมือนว่าเป็นเพื่อนชายของทั้งสองคนนี้ที่เหมือนเรียนที่เดียวกันแต่ว่าพักอยู่คนละห้อง
ครับ
อ่า
อะไรก็ประมาณนี้เอาง่ายๆคือตุ๊กตาตัวนี้มันเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างซึ่งคนที่สังเกตเห็นก่อนก็คือคุณลู
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะก็คือเหมือนแบบเฮ้ยก็คุยกันแหละ
อืม
ทิ้งตุ๊กตาตัวนี้ไปเถอะ มันแปลกๆ
อืม อืม
แต่ว่าแบบทั้งคู่ก็เหมือนไม่ได้นี่แล้วเหมือนแบบด้วยเหตุการณ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับความเชื่อของคนแม้แต่ฝรั่งก็ยังมีความเชื่อเรื่องพวกนี้เชิญร่างทรงมาพอร่างทรงมาประทับปั๊บ
ครับ ปั๊บ
โอเวอร์โซมาปุ๊บบอกเป็นแอนนาเบลชื่อแอนนาเบล
ชื่อ Annabelle
หนูว่าชื่อแอนนาเบล
โอเค อา
แบบเป็นเหมือนแบบวิญญาณ เล่ร่อนนะครับ
อา
อ่า
ก็แบบเฮ้ยไม่มีที่ไปเลยมาสิงอยู่กับตุ๊กตา
อา
แล้วแบบเหมือนชอบอ่ะมาอยู่นี่แบบอยากจะมาขออยู่
อา
อย่าอยู่กับดอนหน้าอย่างนี้
ด้วย เหมือน
อ่
อา
แบบเอาง่ายเหมือนชีวิตตกอับเป็นผีที่ยังตกอับอีกอะไร
า อ่า
เออ
ประมาณนี้นะครับ
อาๆๆครับ
ขออยู่ด้วยเจ้าของตุ๊กตากับเพื่อนเขาเนี่ยผู้หญิงสองคนดอนน่ากับเลจจี้ก็เหมือนใจอ่อนแล้วยอมให้อยู่
อืม อาจากงั้นนะ
แต่ว่าลูเนี่ยเหมือนแบบเขาเห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนออกแนวแบบเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างหนัก
อืม
กว่าสองคนนั้น
อันนี้ที่ แจงรู้มานะคะก็รู้สึกว่าตัวของแอนนาเบลเนี่ยมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนของเขาอะเพื่อนของทั้งสองคนเนี้ย
อ่า
ที่อยู่ด้วยกันเนาะ
ก็ลูนั่นแหละ
เออมาที่บ้าน
ที่โดน
อืม
แล้วอยู่ดีเหมือนกับอยู่ดีก็มีรอยแผลมาจากไหนไม่รู้เหมือนรอยเล็บข่วน
เออ
แล้วก็เห็นเป็นเหมือนรอยนิ้วมือคน
เออ
เออประทับอยู่บนร่างกายตัวเอง
แล้วก็รวมไปถึง ตัวตุ๊กตามันก็มีแบบเหมือนบางเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆตุ๊กตาก็วางอยู่เฉยๆไม่ได้ไปทำไปเลอะเทอะอะไร
อืม
อืม
มีรอยเลือดมีอะไรติดอยู่ที่ตัวตุ๊กตาคือตุ๊ก้ตามันลักษณะเป็น
โอ
อื
เหมือนตุ๊กตายัดนุ่นนะครับ
ม ครับ
มันจะมีเหมือนมีผ้าปะ
อา
ปะเป็นตาปะเป็นจมูกบ้าๆ
อาๆใช่
คือลักษณะมันไม่น่าจะทำรอยขีดข่วน
อืม
อะไรให้กับคนได้
อา
เพราะว่าเดิมทีมันถูกสร้างมาเพื่อให้เด็กไว้กอด
อ่ะ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนมันร้ายแรงมากๆนะครับเขาก็เลยเหมือนไปติดต่อกันที่บาทหลวงไปที่โบสถ์ไปคริสตจักรสุดท้ายเขาเลยเชิญสองผัวเมียวอร์เรนเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนะครับที่เป็นตอนนี้เขาเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแหละ
โอ้ อา อาเออ ครับ
ค่ะ
อา
นะครับในการเรื่องคดีลี้ลับอะไรต่างๆก็เลยมาดูมาตรวจ
อา
สุดท้ายก็เหมือนรู้ว่า วิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบล
อ่า
อ่า
ไม่ได้ชื่อแอนนาเบล หรือ
อ่า
ชื่อเต็มเขาแอนนาเบลฮิกกินส์นะครับเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงอะไรจริงๆไม่ใช่สองผัวเมียเนี่ยสันนิษฐานเลยครับว่า
ว่า
สิ่งที่สิงสถิตอยู่ในแอนนาเบลเนี่ยน่าจะเป็นระดับปีศาจน่าจะอารมณ์เหมือนซาตานอย่างนั้นเลยก็คือไม่ใช่วิญญาณคนเลยแหละจัดว่าเป็นอีกหนึ่งคดีหนึ่งที่สองผัวเมียคู่นี้เข้ามาจัดการและดังมากที่สุด
อ่า
และปัจจุบันนะครับตุ๊กตาตัวนี้ก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของทั้งสองผัวเมีย
อ่า
และมีป้ายเตือนเลยว่าอย่าจับอย่าเปิด
อ่า
เพราะว่าเหมือนเคยมีคนไปลองของเคาะ
อ่า
ก็ ออกจากบ้านออกจากพิพิธภัณฑ์ไปปั๊บลดความตายเลย
แต่จะบอกว่ามุกเนี้ยส่วนใหญ่นะครับจะถูกใช้กับภาพยนตร์หลายๆเรื่อง
อืม อืม อ่า
อืม
ที่ปีศาจระดับพลังปีศาจหรือว่า devil เนี่ยจะพยายามมาอยู่บนโลกมนุษย์
ครับ
แต่มันไม่เขาไม่สามารถที่จะออกมาได้มามีตัวตนต้องหาร่างสถิต
ต้องหา ต้องอะไรสิง
อะไรอย่างนั้นแล้ววิธีเดียวที่เขาจะมาแทนที่วิญญาณหรือจิตวิญญาณของเราได้คือต้องทำให้วิญญาณเราดับหรือว่าทำให้วิญญาณเราอ่อนแอแล้วก็เขาจะเข้ามาแทนที่ที่ร่างเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
Exorcist บ้างล่ะ
ครับ
Conjuring อย่างเงี้ย
อืม
จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ
ก็มันเหมือนเป็นความเชื่อของทางฝั่งฝรั่งเขาฝั่งคริสต์
คริสฝั่งคริส
อ่า
นะครับ
นะถ้าอย่างนี้เราก็จะได้เห็นเรื่องราวประมาณนี้แต่ถูกเรียบเรียงใหม่ถูกป่ะในหนัง
ก็ คิดในหนังคิดว่าน่าจะเป็นการเรียบเรียงใหม่ครับเพราะว่าที่มาจริงๆของตุ๊กตาตัวนี้ไม่น่าจะมีใครรู้
ไอ้หนังที่ เออ
เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่าเขาซื้อมาจากร้านขายของเก่า
อ่า
เออ
นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปขายและไปอยู่ที่ร้านขายได้ยังไง
เออ
อันนี้คือแอนนาเบล
อืม
อืม
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆรู้จักกันไหมชักกี้คือจะบอกว่าชักกี้เนี่ย
ชักกี้ชักกี้
บุ
ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง
จะทุย อ่า
อ๋อเหรอ
ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ที่แจงจะเล่าเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินกัน
ฮะ
ครับ
ครับ
มันชื่อว่าตุ๊กตาโรเบิร์ตนั่นเองค่ะก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีประมาณ1906
โอ้โ
ก็จะ
โอ
ห
มีครอบครั้วหนึ่งขอเรียกว่าออโต้ละกัน
เก่ามาก
โอเค
ไม่เขาชื่อออโต้จริงๆไม่ใช่ออโต้
ไม่ ว่าอะไรเลย
ครอบครัวนี้ก็จะมีลูกอยู่คนหนึ่งชื่อน้องโรเบิร์ตแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงเด็กด้วย
อืม ครับ
อืม
ซึ่งอยู่มาวันนึงเนี่ยพี่เลี้ยงเด็กเขาก็เอาตุ๊กตาเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาเด็ก
อ่า
ครับ
มาให้ โรเบิร์ตก็ไม่ได้มีอะไรโรเบิร์ตเขาก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือตุ๊กตา
ก็ให้ตุ๊กตาเด็กปกติ
อ่าอ่า
ตุ๊กตาเด็กปกติ
ครับ
โรเบิร์ตเขาก็เก็บไว้แต่ว่าตั้งชื่อคือเหมือนเขารักมากอ่ะ
อ่า
เขาก็เลยตั้งชื่อตุ๊กตาว่าโรเบิร์ตเหมือนชื่อตัวของตัวเขาเอง
เอาแล้ว
อ่า อ่า
เอาแล้ว
อันนี้คือหนึ่งแต่ว่าปัญหาก็คือหลายๆปากเขาก็บอกกันว่าที่พี่เลี้ยงให้ตุ๊กตาโรเบิร์ตตัวเนี้ยเพราะว่าตุ๊กตาเนี้ยเหมือนจะเป็นตุ๊กตาที่ต้องคำสาป
เออ อ่า
เหมือนพี่เลี้ยงเด็กเขารู้อยู่แล้ว
เพราะว่าพี่เลี้ยงเด็กจะต้อง
อื
อ๋อ
เหมือนเขาต้องการที่จะแก้แค้นเพราะครอบครัวเนี้ยใช้เขาอย่างทารุณ
ม
อ๋อ
อ่าโอเค
มากเกินไป
กดขี่ไปหน่อย
อ่าก็ว่ากันไป
ใช่
เออ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าน้องโรเบิร์ตเนี่ยคือคน
อืม
ครับ
เหมือนนั่งพูดกับตุ๊กตาของตัวเองทั้งวันเลย
อื
อ๋อก็เด็กอะเนาะ
ม
อืม
ก็อาจจะจินตนาการอะไรว่าไป
อ่
ก็นั่ง
นั่งคุย
า
พูดทั้งวันเลยผู้ใหญ่เขาก็แบบไม่ได้สนใจอะไรแต่พอหนักๆเข้าเนี่ย
กันไปเออ ครับ
ครับ
ก็เหมือนตอนกลางคืนโรเบิร์ตอยู่ดีก็แหกปากกรีดร้อง
เออ
อืม
โวยวายเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พ่อแม่ก็ตกใจ
อืม
ก็วิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปว่าตัวของโรเบิร์ตที่เป็นคนเนี่ย
เออ
ก็อยู่บนเตียงธรรมดา ร้องไห้อยู่
อืม
อืม
แต่ว่าข้าวของในห้องนี้กระจัดกระจายไปเลยเด็กตัวแค่เนี้ยไม่น่าที่
อืม
อ่า
จะทำพังทำลายข้าวของทั้งห้องได้ขนาดนี้
ครับผม
โอ้
แล้วน้องโรเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาอะไม่ได้ทำ
อืม
ซึ่งคนที่ทำอะคือตุ๊กตา
อื
ต่อก็คือเด็กบอกก็คือพ่อแม่ก็มาคุยกับเด็กโรเบิร์ตแหละโรเบิร์ตก็บอกว่าอ๋อผมไม่ได้ทำแต่ตุ๊กตาโรเบิร์ตเนี่ยทำ
ม ครับ อ่
ใช่
พ่อแม่ได้ยินปั๊บก็ฮะ
า
ก็เอาแล้วอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็
อ่า อ่า
เออ
ได้ยินจากเพื่อนบ้านว่าเขาเห็นตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย
อืม
ตอนแรกอยู่มุมห้องนึง
อืม
อืม
มองผ่านหน้าต่างอยู่มุมห้องนึงสักพักนึงเห็นมันขยับได้เคลื่อนย้ายไปอีกมุมห้องนึง
โอ้ ใส่ถ่านด้วย
ใส่ฐานด้วย
เออ
คุณจะพูดให้มันไม่น่ากลัวทำไมเนี่ย
<laughs> ถ่านคือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่เลย
เอา และนี่นะครับก็เป็นที่มาของ Toy Story ภาคแรก
ไม่ใช่
เออเดี๋ยวพอก็ส่งคล้ายๆกันนะ
เออ
เออเออเออส่งคล้ายๆกัน
ก็คือตุ๊กตาจากที่เรารู้ว่ามันขยับไม่ได้แน่ๆ
อ่า
มันดันขยับเอง
ใช
อ่า
่ครับแล้วไงต่อ
จะด้วยอะไรก็ไม่รู้
แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะเขาไม่ได้ทิ้งตุ๊กตาแต่ว่าเก็บไว้บนห้องใต้หลังคาของบ้าน
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
จนมากระทั่งในปี 1974
อืม
อ่า
มีครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ก็เจอ
อ่า
อืม
ตุ๊กตานี้ก็เป็นของลูกสาวของเขาในอายุประมาณ10 ขวบซึ่งเขาก็เจอเหตุการณ์เดียวกัน
ครับ
อ่า
นั่นก็คือลูกสาวคุยกับตุ๊กตา
อืม โอ
ครับ
้
แล้วก็ตอนกลางคืนก็มีเรื่องราวนะคะต่างๆมากมายอย่างลูกสาวอยู่ดีก็ขึ้นมานั่งกรีดร้อง
อืม
อืม
ก็ทรงเดิมห้องของในห้องกระจัดกระจายลูกสาว
ครับ
อืม
ก็บอกตุ๊กตาเป็นคนทำอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังเรื่องชักกี้ขึ้นมานั่นเอง
อืม อืมแล้วลักษณะของตุ๊กตาโรเบิร์ตของจริงนี่เป็นยังไง
อ่า
ก็เป็นเหมือนเป็นผ้า
คือผมดูไม่ออกว่าวัสดุอะไรแต่มันจะมีรอยเย็บบนหน้าด้วยอ่ะ
อ่า อ่า
เออก็เหมือนชักกี้อยู่
อ่าแต่ชักกี้จะโหดหน่อยนี่มันเอาแม็กมั้ง
ครับ เออ
มันเคยมีเอาแม็กมายิงหน้าด้วย
เออ
เท่ๆ
แต่ชักกี้เนี่ยต้องเท้าความก่อนอันนี้ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบมากเพราะว่ามันจะก้ำกึ่งกันระหว่างเป็นผีกับฆาตกร
ครับ อืม อ่า
เพราะว่าในเรื่องชักกี้จะเหมือนจะเป็นฆาตกรเนาะ
ฆาตกรและวิญญาณลงมาอยู่ในตุ๊กตา
ใช่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันคือมันเป็นวิชาวูดูอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า
ในการย้ายวิญญาณ
ที่ผมงงคือภาคต่อต่อมาพี่
เออ
มีลูกด้วย
อันนั้นมันเพ้อเจ้อไปหน่อยแต่ภาคแรกๆโหดมากและน่ากลัวมากจริงๆแล้วชาร์กี้เกิดจากรู้สึกว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาด
ครับ อืม
นะถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆมันต้องย้ายตัวเองเข้าร่างเด็กหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
แต่กลายไปเป็นสิงตุ๊กตาแทนครับ
คือจะบอกว่าโรเบิร์ตทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะแต่ว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นตู้แก้วที่พิพิธภัณฑ์
เหรอ
Fort East Martello ที่คีเวสนั่นเองอันนี้คือแบบ soft ๆเนาะ
อ่าก็เป็นอีกสองตุ๊กตาสองตัวที่เราได้เห็นในโลกภาพยนตร์
อืม โอ้
ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับ
ขอนอกเรื่องอีกนิดได้ไหม
ได้
อะไร
อันนี้คือมันเป็นหนังที่เจมีความรู้สึกว่าดูแล้วไม่กลัวกลัว
เรื่องอะไร
เออ
เป็นตุ๊กตาผีเหมือนกัน
เออ
อ่า
The Boy
The Boy
อ๋อ The Boy นี่คือเร็วๆนี้เองเรื่องย่อก็คือว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยครับรับจ้างทำงานอยู่แล้วแล้วก็พอดีตานี้ก็เหมือนกับรับสมัครเข้ามาแล้วมาช่วยดูแลเห็นเขาบอกเขาจะรับแบบให้มาดูแลบ้านดูแลอะไรอย่างงี้เป็นเมอะไรว่าไงเขาเรื่องสองผัวเมียที่อยู่เนี่ยฮะมีเรื่องปิดบังบางอย่างอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไรก็แค่แบบว่าเออช่วยมาดูแลหน่อยแต่มีเรื่องพิเศษอยู่เรื่องนึง
อืม เป็นเมดเป็นเมด ครับ อ๋อ อืม
จะมีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่ง
อ่าในบ้าน
อ่า
โคตรหลอน
เธอต้องดูแลเขาหน่อย
ดูแลเขาหน่อย
เออ เธอต้องอุ้มเขา
ไอ้ยะ
ต้องพาเขาไปเดินเล่นต้องคุยกับเขา
ต้องคุยกับเขา
ลูกเทพนี่เอง
อะไรอย่างนั้นเออจริงๆจริงๆมันเป็นประมาณนั้นครับแล้วก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละมันก็มีบ้างที่ผู้หญิงก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่บ้าง
เออ อ่า
ก็อาจจะแบบหลงลืมบ้างหรืออะไรบ้างแล้วรู้สึก เฮ้ยคุณนี้
มันเป็นงานที่ไม่ make sense อ่ะเออ
ไม่ make sense ก็เลยลองของ
อ่า
และลองตอนลองของนี่แหละสนุกสนุกผู้หญิงอ่ะเอาตุ๊กตาไปไว้ในห้อง
อ่า
แล้วตัวเองอ่ะไปอยู่อีกห้องนึง
ครับ
แล้วลองเคาะกำแพงดูก๊อกก๊อกก๊อก
แอบมันเคาะกลับมาเลย
ก๊อกก๊อกก๊อกคืนโอ้โห
นึ กว่าเคาะไปก๊อกก๊อกก๊อกแล้วมันตอบมา who's there
ถ้าเป็นของไทยก็เปิดประตูเปิดอ่อกดู
แน
ครับ
ไม่น่าอยู่คลิปนี้เลยกูจริงๆบอกเลยว่าเสียเครดิตหมด
อืม ไหนวันนี้จับจางมีเรื่องอะไรอีกว่าตุ๊กตาผีอ่ะ
คือตุ๊กตาผีเนี่ยจริงๆแล้วว่าความเชื่อของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเจนเพิ่งรู้ว่าต่างประเทศเขาเชื่อเหมือนกัน
ครับ
ก็คือตุ๊กตาวูดูเคยเห็นป่ะที่เป็นตุ๊กตาหุ่นฟางอะไรเงี้ยที่
โอ้โห โอ้ย
ไทยชอบทำมันแล้วเอาเข็มมาทิ่มทิ่มทิ่มอะไรเงี้ย
ก็เรื่องวูดูเนี่ยมันเหมือนเป็นมนต์ดำเลยแหละเราเกลียดคนไหน
อ่า อ่า
อะไรยังไงนะครับก็เหมือนทำคุณไสยใส่แล้วปั้นตุ๊กตาขึ้นมาสมมตินี่คือจับจางเราเกลียดมันมากเรา
อ่า อ่า
ตบมัน
ก็เหมือน เอาไปเอาผมหรืออะไรสิ่งที่เป็นตัวแทนจากเขา
อ่า
อันนี้แล้วก็ใส่แล้วก็ทำพิธีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่า
สุดท้ายอย่างเงี้ยผมจักรจี้มัน
ปุ๊บปุ๊บ
เออ
โอ้โหนี่จักรจี้
อันนี้คือความเชื่อของไทยแต่ว่า
ครับ
เออ
ของฝรั่งเนี่ยรู้สึกว่าตุ๊กตาวูดูของเขาอะคือถ้าเกลียดใครก็เอาตุ๊กตานี้ส่งให้ไปเลย
อ๋
สวย
ประมาณนั้นซึ่งเรื่องราวนะคะที่จะเล่าอันนี้คือตั้งแต่ปีประมาณ
อ
2004 คือเขาไม่ได้ส่งให้นะ
ปี เออ
ขายใน eBay
why
Why
แล้วก็มีคนผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอุตริไปซื้อมาแล้วตอนที่เขาเอามาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นกล่องแล้วก็มีโลงเหมือนเป็นโลงเหล็กโลงเล็กๆมีคำเตือนว่าอย่าเปิด
อ่า อ่า
อ่ะแล้วมึงซื้อมา
อ่า
แต่อีเนี่ยเปิด
อ่า
จบเลย
เพราะว่าเขาต้องเหมือนต้องการแรงบันดาลใจในการแต่งเรื่องสยองขวัญของเขา
อ๋
อ่า
เขาก็เลยเปิดมาดูแต่ทีนี้พอเปิดมาแล้วเขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนตุ๊กตาวูดูตัวนี้จะตามเขาอยู่ตลอดเวลา
อ
โอ้โ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ห
ยามตื่นยามนอนยามหลับหรืออะไรก็ตามแต่คือเหมือนว่าตามหลอกหลอน
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยามหลับนี่ไม่ดีเลย
อ่าอ่า ทำไมฮะ
ขโมยเข้าสบายเลย
ว้ายกูไม่น่าอยู่คลิปนี้อย่าบอกตรง
ผู้หญิงคนนี้นะคะพอรู้ว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเนี่ยเขา
ครับ
ครับ
ก็เลยพยายามจะเอาตุ๊กตาวูดูตัวนี้ไปเผา
อ่า
ปัญหาก็คือพอไปเผาปุ๊บมันไม่ไหม้ไฟเอากรรไกรแทงตัดทิ่มเอา
อืม
อ่าอ่า
ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เป็นไรพอสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเอาตุ๊กตาวูดูตัวนี้ไปฝัง
อืม
ในสุสานแห่งหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็เดินกลับบ้านสบายใจโอ้
มันต้องอยู่ดูแลโล่ง
โล่ง พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ
อ่า
เจอตุ๊กตาวูดูตัวนั้นอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
โอ้
โดยที่ตุ๊กตาตัวนั้นก็มีเศษดินอะไรอย่างงี้ติดอยู่ด้วย
เลย คิดว่าฟังเอาสนุกแล้วกันเอาจริงๆเราตรวจสอบไม่ได้100%หรอกว่า
ครับ
ใส่ไข่แค่ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
มันก็มีอ่ะแบบ
ครับ
คือแจงงงมากเลยอย่างหนึ่ง
ว่า
ใน eBay มันขายของอะไรแบบนี้เยอะมาก
มันขายทุกอย่างแหละ
แล้ว
เออ
eBay อ่ะ
ปัญหาก็คือมันมีคนซื้อด้วย
เอามีดิเอาคนเขาแบบอยาก
อ่า
ตัวหนึ่งที่ดังมากๆนะคะเป็นตุ๊กตาผีสิงที่ถูกขายเป็นตัวแรก
ของแปลก
อ่า
ใน eBay
ครับ
อ่า
แล้วมีคนซื้อด้วย
ครับ
นะตั้งแต่ปี
อ่า
2003 มั้ง
อืม
อ่าโอเค
แต่ว่าตุ๊กตาตัวนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 1930 นั่นเองค่ะ
ครับผม
ครับ
ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็เคยถูกใช้ถ่ายทำเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งคนในกองก็แบบเห็นว่าตุ๊กตามันเหมือนขยับได้
อ่า อ่า
มีการส่งสายตาอะไรเงี้ย
อืม
เอย
อ่า
น่ากลัวมากนะคะ
ครับ
ก็ตุ๊กตาตัวนี้ได้ถูกขาย
อืม
ทอดตลาดมา
ครับ
ใน eBay ซึ่งเจ้าของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ประหลาดๆต่างๆมากมายเลยด้วยกัน
เอาง่ายๆคือแต่เจ้าของทุกรุ่นคือกูไม่อยากได้แล้วคือจะทิ้งก็ยังไงอยู่ขายดีกว่าได้ตังค์ด้วย
อ่า เออโรคจิตนี่เอง
เออ แล้วแบบตุ๊กตาก็จะได้ผู้ครอบครองใหม่ด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเว็บฝรั่งอะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โด่งดังมากเพราะว่า
ชื่ออะไรตุ๊กตาชื่ออะไร
น้องฮาโล
น้องฮาโร
โอเค
แต่ หน้าตานี่ไม่น่าเรียกน้องเลยนะ
ครับผม
เหรอ
คือตัวตรงผิวเหมือนเป็นแก้ว
อ่า
ครับ
แต่ลำตัวเหมือนเป็นผ้าแบบงองแงงงองแง
เอาง่ายๆมันไม่ได้นิ่มนุ่มนิ่มแบบพลาสติกที่มันกดบุบบุบได้แต่เคาะเคาะไปมันยังดังแก้งแก้งหน่อย
อืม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  อืม
ทรงนั้น
อ่า
นะฮะ
ก็ผู้ครอบครองตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงประหลาด
อืม
เช่น
เหมือนอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงประหลาดประหลาดเหมือนเสียงเด็กออกมาจากตุ๊กตาตัวนี้
อืม อ
แล้วก็ส่วนใหืญ่ที่
อืม
ม
ครอบครองนี่ก็คือจะเจ็บป่วย
ครับ
นะคะจะเหมือนล้มเจ็บไปอะไรเงี้ยจนมีคนคนนึงเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม
ครับ
ชื่อแอนโทนีควินาตา
ครับ
อ่า
ก็เหมือน
ซื้อมา
ซื้อมาเพราะว่าเขาคิดว่าเอ้ยเขาอยากรู้ว่ามันจริงๆหรือเปล่า
อ่
อ่า
แต่เขาก็บอกว่า
า
ท้าพิสูจน์ซะงั้น
เขาก็เจอกับเรื่องแบบประหลาดๆมากมายนะคะตามอาถรรพ์อย่างที่ทุกๆคนล่ำลือไว้
ครับ
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเชิญเป็นนักพิสูจน์เรื่องลี้ลับมา
อ่า
อ่า
เพื่อมาพิสูจน์ตุ๊กตาตัวนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่าทีมพิสูจน์เนี่ยอยู่ดีๆพอมาถึงปุ๊บเราจะพิสูจน์ตุ๊กตาตัวนี้มีอะไรไหมเนาะสรุปเป็นไมเกรนกระทันหันปวดหัวแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้
เพราะปวดหัว ครับ
ครับโอ้โห
อืมแล้วปัจจุบันนี้มีข่าวความคืบหน้าอะไรไหมฮะ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถูกเปลี่ยนมือไปหรือยัง
อ๋อหรือไม่ก็คนเจ้าของนี่ไม่อยู่โพสต์แล้ว
อืม เออ
ไม่อยู่อัปเดตแล้ว
<laughs> เฮ้ยน่ากลัวนะ
ผมไปหาเพิ่มมาเจออีกตัวหนึ่ง
อ่า
อันนี้ผมชอบชื่อมันก่อนเลยปูป้า
ครับ ผูก
ชื่อน่ารัก
เออแต่ว่าความพิเศษของตุ๊กตาตัวนี้ครับเป็นตุ๊กตาลักษณะเหมือนตุ๊กตาผู้หญิงเด็กผู้หญิงแต่ผมของน้องตุ๊กตาปูป้าทำมาจากผมคนจริงๆก็ปี
อ่า อืม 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 เอาแล้วไง
1920 ครับประเทศอิตาลี
ครับอืม
นะฮะก็คือเหมือนว่าคือเจ้าของตุ๊กตาเนี่ยก็ผูกพัน
อืม
ก็อยู่กับมันมาจนเสียชีวิตนะฮะแล้วก็เหมือนแบบว่า
ครับผม
เจ้าของที่ต่อมาก็ไม่มีแต่ว่าญาติหรืออะไรที่เหลืออยู่เขาก็เก็บ
อืม อ่า
แต่ว่าก็เก็บไว้ในตู้กระจกอะไรทำไมต้องเก็บไว้ในตู้กระจกวะ
อ้าวมันจะได้มองเห็นไงหอย
ไม่เข้าใจ อ๋อโอเคแล้วมันก็เลยเคาะกระจกไง
อ่า
เออน้องปูป้าก็เลยเคาะกระจกแม่งเปลี่ยนท่าทางแล้วเหมือนแบบ
ก๊อกก๊อกก๊อก
หน้าตามันดูแบบมันเลียวอ่ะ
อ๋อหน้าแสดงอารมณ์ได้
เออ หน้าแสดงอารมณ์ได้ทั้งที่ตุ๊กตามันควรจะหน้าเป็นแบบ
โอ้
หน้ามันควรจะเป็นเป้อารักษ์อ่ะแต่นี่เหมือนหน้าแสดงอารมณ์ได้เคาะกระจกเหมือนพยายามอยากจะออก
เออ ครับ อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่เพราะว่าทรงผมไอ้ผมเขาเนี่ยทำมาจาก
โอ้โห
ผมคนจริงๆ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะเจ้าของผมอาจจะแบบหลอมรวมกับตุ๊กตาอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า <chuckles>
ไม่ไหวอันนั้นคือบ้านเขาแต่ว่าความรู้สึกของแจอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
เออ
อืม
เป็นคนที่กลัวพวกตุ๊กตาอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ เออ
ตุ๊กตาเด็กไม่ว่าจะเป็นแบบตอนนอนหลับตาพอตื่นขึ้นมาลืมตาได้อะไรอย่างนี้กลัว
อ่าอ่า
ตุ๊กตาที่ทำเหมือนเด็กทารกเนาะ
แล้วยิ่ งสมัยนี้วิวัฒนาการมันก้าวไกลขึ้น
ครับ
แม่งพูดได้อีก
ปั๊ดดิปั๊ดปั๊ดดิปั๊ด
อ่า
อันนั้นเฟอร์บี้
อ๋อเหรอ
อ่ะ
อืม
เนี่ยพูดได้
คือมันจะพูดได้แบบเหมือนบางทีมันบางตัวอัดเสียงได้บางตัวก็พูดได้กดปุ๊บ
อ่า
ตกใจหมดเลย
<laughs>
นี่ก็พูดได้เนี่ยเด็ดพ่อเวเดอร์
เออ เออ
แล้วคิดดูดิถ้าสมมติมันอยู่ตอนกลางคืนปุ๊บอยู่ดีมันหืดห้าหืดห้าตอนกลางคืนแกทำไง
ก็เอาถ่านออก
โคตรกลัวเลยถ้าสมมติ
<chuckles> ไม่ ประเด็นคือมึงเอาถ่านออกแล้วมันยังฟื้นฟ้าอีกเนี่ย
ก็ทิ้งเลยฮะ
<laughs>
ให้มันไปอยู่กับฟอสเลย
แล้วก็บางตัวอย่างเงี้ยมีเรียกร้องได้มามา
เออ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 
โคตรหลอนเลยนะพี่ถ้าตอนกลางคืนนะ
เออ
บางตัวเดินได้บางตัวคลานได้
เออ
สี่ขาคลานได้ตื้อๆคือจะบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยแจงมีตุ๊กตาพวกนี้อยู่ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกว่ากลัวเรามันเด็กอะเนาะอนุบาล
ครับผม ครับผม อ่า อ่า
อืม
อะไรเงี้ยแม่ก็ซื้อมาให้เล่นก็อยากแบบเล่นพ่อแม่ลูก
อ่า
อ่า
ก็เอาเนี้ยเป็นลูกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วอยู่ดีเหมือนมีวันหนึ่งอะมันตอนนั้นมันแค่แบบลืมตาได้หลับตาได้ใช่ไหมแจงก็จับมันตั้งใช่ปะมันก็ลืมตาปกติ
อ่า อ่า
อืม
แต่ทีนี้เหมือนกับว่าแบบเราก็คิดว่าเอ้ยตุ๊กตาเรามันมีอะไรพิเศษปะวะเพราะว่าเห็นเหมือนตามันขยับมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือตอนนั้นมันเด็กแจงอ่ะไม่รู้ตอนนั้นจำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ไปบอกแม่ว่าเนี่ยน้องมองอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จำได้ก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังตอนโตหน่อยโอ้แต่ตอนนั้นมาบ้านแจงไม่เคยมีตุ๊กตาอะไรแบบนี้เลย
อ่า อ่า อ๋อ
ตุ๊กตาเด็กนี่คือไม่เอาเลยห้ามเอาเข้าบ้านด้วย
อย่างที่บอกตอนแรกว่าวัตถุประสงค์ของตุ๊กตา มันคือการสร้างขึ้นมาเพื่อแทน ซึ่งคนก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ย เอามาเล่น
อืมครับครับ
สวยงามประดับอะไรก็ตามแต่เอามาเป็นเหมือน simulation simulator อะไรลองเหมือน
เออ ก็ว่าไป
ฝึกท่าอุ้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
วัตถุประสงค์แตกต่างกัน
อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับผมขอ
ครับ
แถมให้สักเรื่องหนึ่งอันนี้ผมคุยกับน้องๆได้รู้สึกว่าน้องๆหลายคนเริ่มไม่ทันหรือบางคนก็ปริ่มๆแล้วนะฮะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ยนะฮะแล้วทันเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครไม่ทันเนี่ยลองฟังเรื่องนี้ดู
อ่ะ
คิดว่าพ่อแม่น้องๆน่าจะทัน
เออสุด
ลองเราวิ่งไปถามนะถ้าพ่อแม่ดูอยู่ตอนนี้ก็ลองนึกย้อนนึกกลับไปนะคะหรือว่าถ้าน้องคนไหนที่อยู่กับพ่อแม่ก็ลองวิ่งไปถามดูว่ารู้จักไหม
ถอยปะ อืม
ครับ
รู้จักเรื่องตุ๊กตาผีไหมนะครับจากช่อง7สีเนี่ยแหละฮะคือต้องบอกก่อนครับว่าในยุคนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับมันก็ช่วงของละครเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเฮ่อมากโดยเฉพาะต้องยกให้เขาจริงคือช่อง7เนี่ยช่อง7เนี่ยจะชอบเอาวรรณกรรมหรือว่าเอาบทประพันธ์เนี่ยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกละครผีหรืออะไรเงี้ย
โอ้ ครับ น่ากลัวน่ากลัว
เอามาทำเป็นละครแล้วถึงใจจังเลยคือมันน่ากลัวนะครับหนึ่งในเรื่องหนึ่งครับที่คนชอบมากๆเลยจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดนะผมขอโทษจริงๆคือจริงๆชื่อเรื่องกลางๆเขาเลยคือชื่อเรื่องว่าตุ๊กตา
ครับ
ตุ๊กตา
แต่เพลงของเขาอ่ะมักจะขึ้นว่าตุ๊กตาจ๋ ข้ารักเจ้ายิ่งก็เลยบางคนก็เลยติดเรียกเรื่องนี้ว่าตุ๊กตาจ๋าหรือส่วนบางคนให้แยกไปเลยก็จะเรียกว่าตุ๊กตาผี
อืม อ่า
อืม
แต่จริงชื่อเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงชื่อเรื่องชื่อว่าตุ๊กตาครับฉายในปีช่วงปี 2531
โอ้โหตอนนั้นเซียนนี่แบบประมาณ20กว่าๆ
ถุย
แล้วนะ
ตอนนั้นหลอนมากนะครับเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าในมุมมองหนึ่งแล้วเนี่ยมันแอบมีดราม่าและความเศร้าอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องการใช้แรงงานแบบว่า
แรงงานเด็ก
แรงงานเด็กหรือแรงงานผิดกฎหมาย
อ๋อค้าเด็กอะไรพวกนี้
โรงงานนรกอะไรอย่างเงี้ย
โรงงานนรก
เออเออ
คำว่าโรงงานนรกช่วงนั้นฮิตมาก
ครับ
นะครับผมและเรื่องนี้เป็นการสะท้อนสังคมในตรงนั้น
ครับ
ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กครับแล้วก็เป็นการใช้แรงงานแบบว่าต่างชาติด้วยเอาเด็กชาวต่างชาติมาแอบเอาแอบมาใช้งานทรมานอ่ะ
ไร้มนุษยธรรมอ่ะ
ไร้มนุษยธรรมอย่างเงี้ยครับที่แบบเคยได้ยิน message นี้ไหมครับบอกว่าถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าว
อ่
อย่างนี้
อ๋อ
า
แล้วก็เด็กเด็กเหล่านั้นนะครับทั้งไม่ได้กินข้าวบางทีทำไม่ทันแล้วก็บางคนก็ไม่ได้นอนด้วยไม่ได้นอนครบชั่วโมง
ครับ อืม
บางคนแบบได้นอนแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นเองอย่างเงี้ยแล้วเด็กหลายๆคนบางคนก็ทั้งป่วยเสียชีวิตก็มีนะครับตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองจะกลัวมากเรื่องเด็กหาย
ครับ เออลักพาตัวรถตู้อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้น
ตู้จับเด็ก
อ่ะ
ใช่ครับตอนนั้นยุคนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆครับเรื่องของเด็กนะฮะแล้วก็ละครเรื่องนี้นะครับก็เลยพยายามสร้างและปูเรื่องนี้ขึ้นมาก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเด็กเขมรคนหนึ่งเขาก็ถูกเนี่ยนะครับถูกเข้ามาสู่กระบวนการโรงงานค้าอันนี้นะครับ
เออ ครับ ครับ อืม
แล้วเขาก็มาใช้แรงงานแล้วก็ทำตุ๊กตาแล้วประมาณว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาก็ผูกพันตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาก็คือเขาทรมานครับเขาก็มีแต่แบบเขาเรียกว่าส่งจิตแล้วแบบเขาไม่สามารถเอาตัวไม่สามารถออกหนีออกจากวงเวียนนี้ได้แล้วเขาเองก็เขาเรียกว่าจะหมดแรงอยู่แล้วมันจะหมดชีวิตหมดวิญญาณของเขาแล้วเนี่ยเขาก็คิดถึงแต่เขาก็เลยเล่นแต่ตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็เหมือนมีตุ๊กตาตัวนี้เป็นเพื่อน
อืม อ่า
แล้วก็เหมือนกับส่งจิตของตัวเองเนี่ยลงไปที่ตุ๊กตาตัวนี้แล้ววันหนึ่งตัวว่าตุ๊กตาตัวนี้ดันออกมาขาย
อ๋อ
ในเรื่องก็เลยจะมีเด็กอยู่คนฮะที่แบบว่าซื้อมาคือพ่อแม่ก็คงไปห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาแล้วอาการก็คล้ายๆกับเรื่องราวที่เราเล่ากันมา
อืม ครับ
ก็คืออยู่ดีๆน้องคนนี้เนี่ยเขาก็คุยกับตุ๊กตาตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้เหมือนเพื่อนเขาแล้วคุยกันได้
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ยุคนั้นผมชอบนะเขามีการเนี่ยเอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกไปหาจิตแพทย์ด้วย
โอ้
อ่า
ดีดีดี
ผมชอบจังเลยคือพอฟังพล็อตเรื่องแล้วเอ๊ะทำไมสมัยนี้มีแต่ตบแย่งผัวกันวะงงมากเลย
ไม่รู้ ไอ้แบบจมน้ำยังเอาแบกขึ้นหลังกระทุ้งอยู่เลย
อะไรอะน่ะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ขนาดนั้นกำลังดีเลยครับแล้วก็เสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่หาทางออกไม่ได้ก็เลยต้องทิ้งแต่เรื่องราวก็กลับไปเกิดกับอีกครอบครัวหนึ่งเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เกิดเรื่องราวเดียวกันครับแล้วส่วนตัวผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนแรกก็มีการคิดถึงเด็กตุ๊กตาตัวนั้นแล้วตามหากันจนสุดท้ายตุ๊กตาเป็นคนนำพาให้เด็กผู้หญิงสองคนนี้มาเจอกันเขาก็คุยกันแล้วสุดท้ายครอบครัวนี้ก็ต้องเปิดใจรับฟังจนได้
นี่ดีนะ ครับ อ๋อ เออ เออ
ว่ารับฟังว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับ
และนั่นแหละฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องราวของละครเรื่องนี้ที่พาไปถึงโรงงานนรกที่ว่า
อืมแล้วก็ไปล้มขบวนการอะไรว่านไป
โอ้ก็ว่าไปแล้วก็แต่ว่าเรื่องก็อาจจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับว่าเรื่องค่อนข้างเศร้าแต่ว่า
อืม จบแบบแบดๆหน่อย
อันนี้เล่าจากความทรงจำจริงๆเพราะว่าจริงๆหนังเรื่องนี้นานมากนะครับ
นานครับ
พี่โอเล่าตอนแบบตอนจบได้ไหมอันนี้คืออยากรู้เพราะว่าตอนนี้คงหาดูไม่ได้แล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนจบเนี่ย น้องเด็กเขมรคนนั้นน่าจะเสียชีวิตนะถ้าผมจำไม่ผิดส่วนตุ๊กตานี่ก็โดนไฟไหม้ไปไม่แน่ใจว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อแต่ประมาณนี้แหละแต่ว่าน้องคนนี้ได้ไปสู่สุคติอารมณ์ประมาณแบบว่าเขาก็ได้เขาเสียชีวิตแล้วอะแล้วเขาก็ได้ปลดปล่อยตัวเองไปอะไรประมาณเนี้ย
ก็เออ อ๋อ อ่าอ่า ครับ
แต่ครอบครัวสองครอบครัวนี้ก็ยังอยู่ดี
ก็น่าจะอยู่ดีเพราะว่าก็สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรคือตุ๊กตาเนี่ยเป็นแค่สื่อของวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้เพื่อจะบอกเล่าว่าเนี่ยมันเกิดเรื่องเลวร้ายขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามุมมองเนี้ยมันเจ๋งนะ
อืม อืม อ่า
มันเจ๋งเพื่อเป็นการสะท้อนหรือเตือนสังคมเราได้ดีอ่ะ
ครับก็เป็นการสะท้อนสังคมที่ดีคือเหมือนแบบอ่ะเอาเรื่องประเด็นของเรื่องสยองขวัญมาพวกเนี้ยเป็นผีที่มีเจตจำนงมีอุดมการณ์แล้วก็เหมือนแบบชักพาสุดท้ายไปล้มขบวนการค้าเด็กอะไรพวกนั้นก็ได้อ่า
และช่อง 7ตอนนั้นนะผมไม่รู้เป็นอะไร top form เหลือเกิน
ครับ
พอหลังจากเรื่องประมาณนี้ครับหลังๆมานี่ก็ top form ทุกเรื่อง
ไอ้นี่ยุคเดียวแล้วศีรษะมาร
ขอโทษครับเรียกอีปีอีปีอ่ะ
ไอ้ปีปี
นั่นแหละศีรษะมารที่เหลือสุดท้ายตอนสุดท้ายเหลือแต่สมองไปเลยอ่ะนะอันนั้นก็หลอนแล้วก็สุสานคนเป็น
เออ อ๋อ
ที่ไปลงแก้วแล้วก็ให้นอนอยู่ในโรงโอ้โห
ครับ ไอ้นี่แรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์อะไรใช่ไหม
อะไรก็โอ้ว่ากันไปครับผมนั่นนะฮะเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันเจ๋ง
ครับ อืม
นะครับผมก็ อาจจะหาดูไม่ได้
ฮะ
แล้วผมจำไม่ได้ว่าหลืบๆเหมือนแบบว่ามีการพูดคุยกันในที่พันทิปด้วยเขาบอกว่าช่อง7ครับช่วยหน่อยช่วยเอาเรื่อง
ครับ remaster อ่ะ
remaster เรื่องนี้หน่อย
อ้อ
ของเราก็ขอเป็นเสียงเล็กๆอีกเสียงหนึ่งนะฮะ remaster ซะหน่อยนะครับไม่ต้องให้พระเอกรวย
ครับ เออ
นางเอกรวยคนหนึ่งจนเลิกนะครับ
เลิก เลิก remaster พวกอะไรนะมนต์รักลูกทุ่งนะ
ว่า
พอแล้ว
ก็ประมาณนี้ฮะลองฝากกันดูนะครับถ้าเกิดชื่นชอบยังไงนะฮะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแ
อ่ะ
เออ
ล้วถ้ามีตุ๊กตาผีเรื่องไหนน่าแนะนำจริงๆมันมีอีกเยอะนะที่เป็นภาพยนตร์แล้วก็เกี่ยวกับ
ครับ
แต่เอามาพูดไม่หมด
ตุ๊กตาเนี่ย แต่วันนี้เราก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝาก
อืม
พิมพ์มาด้านล่างได้เลยนะคะ
กดไลค์ ใช่ครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ระหว่างให้ตู้ทึบกับตู้กระจกมึงเลือกเอาไว้ตู้ไหน
โอ้ผมตู้คอนกรีตฝังดินเลย
เดี๋ยวดิเอาแบบเป็นจริงเป็นจังตู้ทึบหรือตู้กระจก
อ่ะก็ ต้องตู้กระจกแหละ
เห็นป่ะคิดเหมือนกันป่ะเพราะอะไรที่อยู่ข้างหลังเราไม่รู้
เออ
เออ
กลัวเปิดมาแล้วกระเจิงกว่าเดิมยอมเป็นกระจกดีกว่าอ่ะ
ครับ
เปิดมาเอ้าหายไปไหนเอาอยู่ข้างหลังกูนี่เอง ไม่ไหวอันนั้น
<laughs>
หนูเกิดมา ช่างมีกรรม หนูเป็นเด็ก ตาดำดำโปรดอย่าทำทารุณทารุณ ปล่อยหนูไป